วันนี้เรามาเยี่ยมยากกัน,นะคะยาก,กับปู่เนาะเอ้ยเฮ้ยทิตนี้ค่ะเอามีส์อ่ะเอาฟีนนี่หรอมิกกบรุงห่ะฟีนอ๋อดันดันแฮลินพอยกินว่าเซอร์แดนว่าจาดูฮิตเงินซอลหรอ Ja. Oh. Jaha. Mm. Vad jättesöt. Birgitta. Ja oh, en tjej. Aha. Ja. Fin. Aha. Ja, det är tomater.

Det ligger man här som man ska... Ja, här då. Har du mycket tomater på dynor? Ja, på väg. men är lite kallt i år. Det är, det är lite segt. Oj, mycket bär du har. Oj, vad mycket björn det är. Oh. Jo men he, de är inte högmila, de är låga. Och här ja, har du tomat. Tomaten. Den här köpte Karin åt mig i Forsa. Ja, ah, oj. Och de här blir randig, de i köttet. Ah. Och jättestor. Ja, hemskt ja. Ja. Det är varmt och skönt här. Hon. Ja, det är väl det. Sen är det här en lika som är därför jag fick två utav Ragnar. Ah. Dina har jag nere mot stenmur. Ja, ah. de kommer lite sakta. Ja, de, här, de ah. är lite sakta. Ah. Sen har jag en till. Samma socker. Åh, mm. oh, kolla! Mm. Vilken maffe. Men den mår väl bra här i ser. Ja, de är varmt och skönt åt dem. Mm. De fina tomater Kaffe eller dricka? Eh, kaffe. Ja. Mycket blommor har du då. Fin! Vad sätter ni ner, den är när och det också, hon har fått blommor ifrån Det Fint. Hon fick vi var ju åt när vi hade varit gifta. Det var Else-Britt alltså och Per-Erik, ja. hade de köpt den där ja. och Den var jättefint. Och jag säljde ut den, jag tror han mår bättre ute. Ja, skuggan. Ja. Jag lägger i honom lite kallvatten. Ja. Jag köpte boktorn med henne. ปลูกต้นไม้ดอกไม้ตัวหมวยจะพาไปดูยา่าแกปลูกมันฝรั่งด้วยนะดนันเดี๋ยวไปดูมันฝรั่งบ้านย่ากันนี่สวนยา่าบ้านยา่าออ,อันนี้เป็นดอกไม้อะไรเนี่ยบ้านยา่าแกจะมีพื้นที่เยอะนะคะทุกคนแกบบก็สามารถปลูกได้เนาะนี่ก็เป็นสวัส วีนแบดนะคะสวัตตวีนแบดยังยังยังไม่สุกนะนี่ขมันนะมันมันฝรั่งนะคะนี่จะปลูกเป็นสวนเลยเยอะยมากเลยตรงนี้มีต้นกุหลาบด,ด้วยปีนี้เหมือนว่าแอปเปิลก็มีนะแต่ว่าไม่ได้เยอะมากอะ ติดลูกไม่เยอะนะปีนี้อืมนู้นตรงนู้นยาปลูกผักเราไปดูผักยาก,กันแปลงผักหลังบ้านบ้านยาแกร์พื้นที่เยอะนะคะทุกคนเนาะเนี่ยนี่ด้านหลังนะคะด้านหลังดอกไม้ตรงนี้ก็สวยอะสีเหลืองสีม่วงสวยดีนี่นี่แปลงผักปลูกผัก อยู่ตรงนี้มีแตงกวาด้วยหูผักของย่าก็สวยนะคะนี่เลยอ๋อมีสตรอเบอรี่ด้วยแกคุมปิดปิดเอาไว้ไม่ให้นกมานะคะนกมากินหรอเนาะนี่แตงกวาแตงกวาค่ะแตงกวาอ๋อ จะมีลูกใไ้ไม่นีน่ก็ดอกไม้สวยค่ะสีเหลืองสีสม้มสวยจังเลย วันนี้เรามาเที่ยวบ้านย่ากันนะคะตอนนี้แชนกำลังช่วยย่าเปลี่ยนหลังคาค่ะหลังคามันเป็นกระเบื้องอะนะคะที่นี้มันแตกเนาะแชนก็เลยจะเปลี่ยนให้ย่านะนกำลังปีนขึ้นไปอะ่ะทุกคนปีนหลังคาหมวยจะดูซิว่าหมวยต้องช่วยอะไรเขาหรือเปล่านะ หอย่าม oh, yeah, ีสตรอเบอรีป่าด้วยด้านหลังนีมเนี่ยทุกคนสตรอเบอรี่ป่ากยเดีน่ยอก็คุยกู๋จ้ะ